ยินดีต้อนรับสู่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด เป็นสหกรณ์ที่มั่นคงด้วยหลักธรรมาภิบาล มีจิตบริการ ใช้เทคโนโลยีทันสมัย สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี คือ วิสัยทัศน์ขององค์กรที่ใช้ในการดำเนินงาน คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ชุดที่ เจ็ดสิบสอง ประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีปริญญาพงกาสอประธานกรรมการ นายสมเจตจันเจริญ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง นางสาวพรพันธ์พรหมสมบัติ รองประธานกรรมการคนที่สอง นายธีระขันบุตร รองประธานกรรมการคนที่สาม นายธรรมทัศน์ฤกษ์ประดิษฐ์ กรรมการ นายทวิชชนะ กรรมการ นายเอกวิทย์ม่วงน้อย กรรมการ นางสาวลัดดาวันเนตรทองคำ กรรมการ นายพงพันธ์วิชัยดิษฐ์ กรรมการ นายก้องสกล นพเก้า กรรมการ นายวันชัย พลดงนอก กรรมการ นายชำนาญนาคฉายา กรรมการ นายอนิรุต รัตนทวี กรรมการและเหรัญญิก นางอุทัยวรรณพงษ์อาราม กรรมการและเลขานุการ นายปานจิตโตรัตน์ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ประกอบด้วย ดอกเตอร์ศักดิ์สิทธิ์แร่ทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง นางจิรฉัตรชัยสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ดอกเตอร์สุชาดาลิ่มสวัสดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ดอกเตอร์ณรงค์แก้วสิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาชุมพร นายไพศาลจินดาพรหม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนศรียาภัย ที่ปรึกษาสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ประกอบด้วย นายเอกวุฒิไกรมากที่ปรึกษา นายสำรวจถนอมศักดิ์ที่ปรึกษา นายจำรูนพิทักษ์พิมพ์เจริญที่ปรึกษา นายสนชายอารยชาติสกุลที่ปรึกษา คณะผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ประกอบด้วย นายสมเกียรติล่องวิไล ประธานผู้ตรวจสอบกิจการ นางสาวมนทิพย์สุภการผู้ตรวจสอบกิจการ นายสิริโกมุตผู้ตรวจสอบกิจการ นางวันเพ็ญศรีพดีผู้ตรวจสอบกิจการ ผลการดำเนินงานในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายรับ รายจ่ายระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด รายรับ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท รายจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดแปด ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม ล้านบาท การใช้ทุนสาธารณประโยชน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการพิจารณาหลักเกณฑ์การใช้ทุนสาธารณประโยชน์ตามอำนาจการอนุมัติให้เป็นไปตามระเบียบ ดังนี้จัดสรรกำไรสุทธิ หนึ่ง ล้านบาท คงเหลือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ได้รับเงินสมทบจากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย สองหมื่น บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ รายละเอียดการใช้ทุนสาธารณประโยชน์ ดังนี้การสงเคราะห์สมาชิกผู้ประสบภัยต่างๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท สนับสนุนเครือข่ายสถานศึกษา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สนับสนุนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งและเขตสองจำนวน หกหมื่น บาท สนับสนุนสมาคมข้าราชการบำนาญ ห้าหมื่น บาท การช่วยเหลือสนับสนุนหรือบริจาคอย่างอื่น สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนับสนุนชมรมต่างๆ ห้าพัน บาท สนับสนุนหน่วยงานภายนอก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สนับสนุนสถานศึกษาอื่นที่ไม่สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ห้าพัน บาท และสนับสนุนศูนย์การเรียนรู้สวนสมุนไพร ในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท งบที่ใช้ไปแล้วจำนวน สี่แสนเก้าหมื่นแปดสิบเจ็ด บาท คงเหลือทุนสาธารณประโยชน์ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ การให้เงินกู้ยืมแก่สมาชิก ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทเงินกู้ฉุกเฉิน จำนวน หกร้อยสามสิบหก สัญญาเป็นเงิน สิบเก้าจุดสามสอง ล้านบาท ประเภทเงินกู้สามัญ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสาม สัญญาเป็นเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบจุดห้าเก้า ล้านบาท ประเภทเงินกู้สวัสดิการ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด สัญญาเป็นเงิน สี่ร้อยหกสิบจุดสี่เจ็ด ล้านบาท ประเภทเงินกู้พิเศษ จำนวน สี่ร้อยสิบห้า สัญญาเป็นเงิน สองร้อยแปดจุดหนึ่งแปด ล้านบาท สมาชิกที่ปรับโครงสร้างหนี้จำนวน หกสิบสาม สัญญาเป็นเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ ล้านบาท การให้กู้ยืมแก่สมาชิกรวมทั้งสิ้นจำนวน สามพันห้าร้อยสิบแปด สัญญาเป็นเงิน สามพันสามร้อยหกสิบสองจุดแปดเจ็ด ล้านบาท จำนวนสมาชิกยกมาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดพันหกร้อยแปด คน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกสมัครใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ลาออก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน จำนวนสมาชิกสมทบยกมาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกสมทบสมัครใหม่ สี่สิบเจ็ด คน ลาออก แปดสิบเอ็ด คน ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกสมทบจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง คน จำนวนสมาชิกและสมาชิกสมทบยกมาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ คน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิก แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน สมาชิกสมทบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง คน ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกและสมาชิกสมทบ จำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน การดำเนินตามแผนกลยุทธ์ แผนงานโครงการต่างๆ ที่ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่ สามัญประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ได้ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ อนุมัติงบประมาณจำนวน สามแสนสองหมื่น บาท เป็นเครื่องปรับอากาศจำนวน เก้า เครื่อง มีการสอบราคาซื้อครุภัณฑ์เครื่องปรับอากาศจำนวน เก้า เครื่อง ด้วยราคากลาง สองแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สหกรณ์ได้พิจารณาให้ร้าน เอส เอ็น วิศวกรรม เป็นผู้ผ่านการสอบราคาเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ต่ำกว่าราคาที่ที่ประชุมใหญ่อนุมัติ และได้ตกลงทำสัญญาจ้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการพัฒนาระเบียบและข้อบังคับ ได้รับอนุมัติงบประมาณจากที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกหมื่นหนึ่งร้อย บาท ที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการ ชุดที่ เจ็ดสิบสอง มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขระเบียบและข้อบังคับของสหกรณ์ที่เห็นควรแก้ไข เพื่อให้มีความเหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน เป็นไปตามที่นายทะเบียนสหกรณ์ให้คำแนะนำ หรือตามกฎกระทรวงและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ระเบียบว่าด้วยการให้เงินกู้แก่สมาชิก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และระเบียบอื่นเกี่ยวกับการให้เงินกู้แก่สมาชิก โดยมีการปรับปรุงแก้ไขจากระเบียบเดิม ดังนี้ หนึ่ง คุณสมบัติของผู้กู้ ต้องเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า หก เดือน ยกเว้นเงินกู้ฉุกเฉินและเงินกู้สามัญประเภทเงินด่วนเพื่อสมาชิก สอง สมาชิกที่ขอกู้เงินสามัญหรือเงินกู้พิเศษที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปจะต้องประมาณการเงินบำนาญรายเดือนหรือเงินบำเหน็จรายเดือนที่คาดว่าจะได้รับ สาม สมาชิกจะค้ำประกันเงินกู้สามัญได้ไม่เกิน สิบ สัญญา พนักงานราชการใช้สมาชิกที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างประจำค้ำประกันเท่านั้น สี่ ผ่อนผันชำระหนี้ได้คราวละ สอง เดือน ปีบัญชีละไม่เกิน สอง ครั้ง และสมาชิกจะต้องชำระหนี้เป็นปกติมาแล้วไม่น้อยกว่า หก งวด ห้าเงินกู้ฉุกเฉินสมาชิกต้องชำระหนี้งวดรายเดือนไม่เกิน สิบสอง งวด ยกเว้นพนักงานราชการต้องส่งชำระภายในสัญญาจ้าง หก วงเงินกู้สามัญไม่เกิน สามล้านห้าแสนบาท และสมาชิกครูโรงเรียนเอกชน ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท เจ็ด วงเงินกู้พิเศษ ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง เท่าของราคาประเมินหลักทรัพย์ วงเงินกู้ไม่เกิน สี่ ล้านบาท แปด วงเงินกู้รวมหนี้สามัญและพิเศษ ไม่เกิน ห้า ล้านบาท เก้า วงเงินกู้สามัญประเภทเงินด่วนเพื่อสมาชิก Fast Money ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ส่งชำระไม่เกิน หกสิบ งวด และต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในอายุ หกสิบ ปี สิบ วงเงินกู้สามัญเพื่อสวัสดิการจากเงินวิทยาฐานะหรือเงินประจำตำแหน่ง ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ส่งชำระไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด และต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในอายุ หกสิบ ปี สิบเอ็ด วงเงินกู้สามัญสวัสดิการเพื่อการดำรงชีพของสมาชิก ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ส่งชำระไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด และเสร็จสิ้นภายในอายุที่กำหนดไว้ในระเบียบของสหกรณ์ นอกจากนี้ คณะกรรมการยังได้จัดทำร่างระเบียบว่าด้วยการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการ Mobile Application สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังอยู่ระหว่างดำเนินการ โครงการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ อนุมัติงบประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท เป็นค่าจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน แปด ชุด สอบราคาซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์สำหรับประมวลผลพร้อมดีไว้จำนวน แปด ชุด ด้วยราคากลาง สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท สหกรณ์ได้พิจารณาให้ร้าน แอล แอนด์ พี Computer เป็นผู้ผ่านการสอบราคาเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ บาท ต่ำกว่าราคาที่ที่ประชุมใหญ่อนุมัติ และได้ตกลงทำสัญญาจ้าง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการเข้าร่วมประชุมชมรม เจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ภาคใต้ อนุมัติงบประมาณ หนึ่งแสน บาท ตามที่จ่ายจริง ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการใช้จ่ายงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาท เจ้าหน้าที่สหกรณ์จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมศิวารอยัล อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โครงการสหกรณ์พบสมาชิกข้าราชการประจำ อนุมัติงบประมาณ สองล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาท ตามที่จ่ายจริง กำหนดจัดโครงการระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสหกรณ์พบสมาชิกข้าราชการบำนาญ อนุมัติงบประมาณ สองล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตามที่จ่ายจริง กำหนดจัดโครงการระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดำเนินคดีต่างๆ คดี หกจุดห้า ล้านบาทกรณีการทุจริตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แยกเป็นกรณีดังนี้ หนึ่ง การปลอมกู้ ปลอมถอนเงิน ปลอมลายมือชื่อรับเงินทุนเรือนหุ้น เงินสงเคราะห์ศพสมาชิก และจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ธุรการและสมาชิกสมทบ โดยรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่สมาชิกที่ลงชื่อรับเงิน ความเสียหาย หนึ่งล้านเจ็ดแสน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง การนำเงินที่สมาชิกโอนเงินเข้าบัญชีนางสาวชนทิชา จงพิกุล หรือนำเงินมาชำระหนี้หรือซื้อหุ้น โดยทำการออกใบเสร็จพิเศษให้กับสมาชิกและทำการยกเลิก เพื่อนำเงินไปเป็นของตนเอง ความเสียหาย หกแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท สี่สิบสี่ สตางค์ สาม การจ่ายเงินปันผลค้างจ่ายซ้ำซ้อนความเสียหาย สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสี่ บาท แปดสิบแปด สตางค์ จากการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ปัจจุบันคงเหลือความเสียหาย สี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท แปดสิบแปด สตางค์ โดยความเสียหายที่คงเหลือ คณะกรรมการดำเนินการได้แต่งตั้งคณะกรรมการหาผู้รับผิดทางละเมิด และคณะกรรมการหาผู้รับผิดทางละเมิด ได้เสนอรายงานผลการหาผู้รับผิดทางละเมิดแก่คณะกรรมการดำเนินการในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และคณะกรรมการดำเนินการในคราวประชุมครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พิจารณาและมีมติเสร็จสิ้นแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายภายในกำหนดอายุความต่อไป คดี ห้าจุดสาม ล้านบาท กรณีการจ่ายเงินให้แก่ผู้จัดการมรดก สหกรณ์ได้ยึดทรัพย์ของจำเลยที่สองในคดีขายทอดตลาด ซึ่งถูกสหกรณ์ฟ้องเป็นจำเลยร่วมกับจำเลยที่หนึ่งในฐานผิดสัญญารับสภาพหนี้ และมีผู้ซื้อได้ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาท หักค่าธรรมเนียมการดำเนินการแล้ว คงเหลือ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท เมื่อนำมาหักกลบลบหนี้ที่มีอยู่คงเหลือความเสียหายที่สหกรณ์ได้รับเป็นเงินจำนวน สามล้านสามแสนสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์ ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการในคราวประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติให้ดำเนินการสืบทรัพย์จนครบกำหนดอายุความบังคับคดี และแต่งตั้งคณะกรรมการสอบหาผู้รับผิดทางละเมิด ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบทรัพย์และการสอบหาผู้รับผิดทางละเมิด คดี Mobile Application กรณีนี้สหกรณ์อยู่ในฐานะผู้ร้องสอด มิได้เป็นคู่กรณีตั้งแต่แรก เข้ามาเป็นคู่กรณีภายหลังจากที่มีคดีอยู่ในศาลปกครองแล้ว ศาลปกครองมีคำสั่งเรียกให้สหกรณ์ในฐานะผู้ร้องสอดทำคำให้การเพิ่มเติมยื่นต่อศาลและสหกรณ์ได้ยื่นคำให้การเพิ่มเติมต่อศาลปกครองนครศรีธรรมราชแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีกองทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีสมาชิกกองทุนช่วยเหลือสมาชิกเมื่อยามเดือดร้อนเป็นโจทยื่นฟ้องสหกรณ์เป็นจำเลยแยกเป็นกรณีดังนี้ หนึ่ง คดีที่ หนึ่ง สมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ซึ่งศาลฎีกาพิพากษาให้สหกรณ์จ่ายเงินคืนแก่สมาชิก ปัจจุบันสหกรณ์ได้จ่ายเงินให้แก่โจทก์ตามหมายบังคับคดี กรมบังคับคดี เสร็จสิ้นแล้ว สอง คดีที่ สอง และคดีที่ สาม สมาชิกจำนวน สามร้อยสี่สิบหก คน อยู่ระหว่างการต่อสู้คดี ซึ่งศาลนัดสืบพยานในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด และศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพัฒนาสหกรณ์ในด้านต่างๆ เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปตามปริมาณการใช้ไฟฟ้า ก่อนหลังติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ได้รับอนุมัติให้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตั้งและใช้งานเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลจากการใช้งานตั้งแต่เริ่มใช้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อน ช่วงเวลา เก้า เดือน ค่าไฟฟ้าลดลงจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท หก สตางค์ การปรับปรุงการให้บริการแก่สมาชิก จัดทำป้ายการทำธุรกรรมการเงินชัดเจน จัดที่ให้บริการ น้ำดื่ม ชา กาแฟ ปรับปรุงระบบการจัดเก็บข้อมูลสัญญาของสมาชิกการจัดเก็บเอกสาร โดยการสแกน เพื่อจัดเก็บและจัดการเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลและลดค่าใช้จ่ายในการจัดการเอกสาร จัดให้มีการลงเวลาปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่โดยระบบสแกนนิ้ว จัดให้มีเครื่องทำลายเอกสาร เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างทำลายเอกสารแต่ละปี และป้องกันการผิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ จัดระบบการประชุมของคณะกรรมการแบบไร้กระดาษ โดยขอสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์จากตัวแทนบริษัทประกันจำนวน ยี่สิบห้า เครื่อง เป็นเงิน สามแสนสามหมื่น บาท ทำให้ลดการใช้จ่ายค่ากระดาษประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท การสานต่อโครงการ Mobile Application สมาชิกสามารถสมัครเข้าใช้ Mobile Application เพื่อตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลและทำธุรกรรมทางการเงิน ฝากถอน ชำระหนี้ผ่านมือถือโดยไม่ต้องไปดำเนินการที่สำนักงานสหกรณ์ สวัสดิการสงเคราะห์เกี่ยวกับการศพของสมาชิก สมาชิกสมทบ คู่สมรสสมาชิก และการสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิก ที่สหกรณ์มอบให้กับสมาชิกแบ่งเป็น หนึ่ง เงินจัดการศพผู้ที่เป็นสมาชิกหรือสมาชิกสมทบครบ หนึ่ง ปีบริบูรณ์ เมื่อถึงแก่ความตายได้รับเงินจัดการศพ หนึ่งหมื่น บาท และให้ได้รับเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งพัน บาท เฉพาะคู่สมรสสมาชิกที่ถึงแก่ความตายให้มีสิทธิ์ได้รับเงินจัดการศพกึ่งหนึ่งที่สมาชิกพึงได้รับ เงินสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิกหากสมาชิกเสียชีวิตสหกรณ์จะมอบเงินให้กับทายาทตามอายุการเป็นสมาชิก ทั้งนี้สหกรณ์จะหักไว้สมทบเข้าทุนสะสมเพื่อสมาชิกเสียชีวิตร้อยละห้าของเงินสงเคราะห์ที่ได้รับผู้ซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์นี้ที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปีนะวันที่สมัคร ไม่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ศพตามระเบียบนี้ สิทธิ์ตามการสมัครสมาชิกแต่ละสมาคม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดรับสมัครสมาชิกอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี สมาชิกสมทบประกอบด้วย บุตรของสมาชิกอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี คู่สมรสสมาชิกอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี บิดามารดาของสมาชิก และบิดามารดาของคู่สมรสสมาชิกอายุไม่เกิน หกสิบ ปี เมื่อเสียชีวิตสมาคมจะมอบเงินให้กับทายาทไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาท จ่ายเป็นเงินค่าจัดการศพงวดแรก ห้าหมื่น บาท และตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมจะรับสมัครสมาชิกทุกประเภทเป็นกรณีพิเศษ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ยกเว้นบุตรของสมาชิกอายุไม่เกิน หกสิบ ปี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย สสอค รับสมัครสมาชิกและสมาชิกสมทบอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี เมื่อเสียชีวิตสมาคมจะมอบเงินให้กับทายาทไม่เกิน หกแสน บาท จ่ายเป็นเงินค่าจัดการศพงวดแรก หกหมื่น บาท สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย สสชสอ รับสมัครสมาชิกและสมาชิกสมทบอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี เมื่อเสียชีวิตสมาคมจะมอบเงินให้กับทายาทไม่เกิน หกแสน บาท สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย สสสท รับสมัครสมาชิกและสมาชิกสมทบอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี เมื่อเสียชีวิตสมาคมจะมอบเงินให้กับทายาทไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น ถึง หกแสน บาท และตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมจะรับสมัครสมาชิกทุกประเภทเป็นกรณีพิเศษอายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกขบวนการสหกรณ์ไทย สสสก รับสมัครสมาชิกและสมาชิกสมทบอายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี เมื่อเสียชีวิตสมาคมจะมอบเงินให้กับทายาทไม่เกิน สามแสน ถึง ห้าแสน บาท และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัด ที่มุ่งหวังให้บริการแก่สมาชิกตลอดมา